สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้มาพบกับคุณครูกฤษพันธ์อมแย้ม คุณครูประจำวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ หน่วยที่ 3 เรื่องการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ตัวชี้วัด ว 4.2 ป 1/3 เขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ทั้ง 4 ขั้นตอน 2. นักเรียนสามารถแสดงลำดับขั้นตอนหลักการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ตามสถานการณ์ที่กำหนดได้ถูกต้อง หน่วยที่ 3 การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น การประดิษฐ์อุปกรณ์ทางเทคโนโลยี จะต้องใช้การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อสั่งงานให้อุปกรณ์ต่างๆทำงานตามความต้องการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แบบทดสอบก่อนเรียนหน่วยที่ 3 การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 63 Let's do เขียนเส้นทางการเดินทางของก้านจากบ้านไปโรงเรียน และหลีกเลี่ยงอันตรายจากสิ่งกีดขวาง โดยใช้บัตรคำสั่งที่กำหนดให้ คำสั่งมีดังนี้ เดินขวาลูกศรชี้ไปทางด้านขวามือ เดินซ้ายลูกศรชี้ไปทางด้านซ้ายมือ เดินขึ้น ลูกศรชี้ไปข้างบน เดินลง ลูกศรชี้ลงข้างล่างค่ะ วิธีการเขียนคำสั่งให้นักเรียนเขียนลูกศรทับเส้นบล็อกช่องว่างระหว่างคำสั่งค่ะ ตัวอย่างดังนี้ ให้นักเรียนลงมือทำงานได้แล้วนะคะ วิธีการตอบคำถาม กิจกรรม Let's Do นักเรียนทำถูกต้องไหมคะ หลักการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ผู้เขียนจะต้องเข้าใจหลักเกณฑ์ของภาษาคอมพิวเตอร์ และระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ ว่ามีโครงสร้างและวิธีการใช้คำสั่งอย่างไร ซึ่งในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ มีหลักการเขียนโปรแกรม 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. ทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหา 2. กำหนดแผนในการแก้ปัญหา 3. เขียนโปรแกรมตามแผนที่กำหนด 4. ทดสอบและตรวจสอบความถูกต้อง คำศัพท์วันนี้ โปรแกรม โปรแกรม คำสั่งหรือชุดคำสั่งที่เขียนขึ้น เพื่อสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ต้องการค่ะ ภาระชิ้นงาน ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 65 ใบงานกิจกรรม Activity 3.1 พิจารณาภาพและสถานการณ์ต่อไปนี้ ว่าอยู่ในหลักการเขียนโปรแกรมขั้นตอนใด โดยนำข้อความที่กำหนดให้เขียนลงในช่องว่าง ข้อความมีดังนี้ ทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหา กำหนดแผนในการแก้ปัญหา เขียนโปรแกรมตามแผนที่กำหนด ทดสอบและตรวจสอบความถูกต้อง ข้อที่ 1 ต้นน้ำคิดวิเคราะห์ปัญหาเรื่องการทำโครงงานคอมพิวเตอร์จะอยู่ในหลักการเขียนโปรแกรมขั้นตอนใด ข้อ 2 น้ำใสเขียนผังงานเพื่อสรุปขั้นตอนการประดิษฐ์หุ่นยนต์จะอยู่ในหลักการเขียนโปรแกรมขั้นตอนใด ข้อ 3 ภูเขาเขียนโปรแกรมการตรวจสอบคุณภาพสินค้าจะอยู่ในหลักการเขียนโปรแกรมขั้นตอนใด นักเรียนลงมือทำงานได้แล้วค่ะ วิธีการตอบคำถามใบงานกิจกรรม Activity 3.1 ข้อที่ 1 คำตอบคือ ทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหา ข้อที่ 2 กำหนดแผนในการแก้ปัญหา ข้อที่ 3 เขียนโปรแกรมตามแผนที่กำหนด ภาระชิ้นงานใบงานกิจกรรม Activity 3.2 ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 66 นะคะ คำสั่งพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วอธิบายขั้นตอนการเขียนโปรแกรมตามหลักการเขียนโปรแกรมลงในช่องว่าง จากสถานการณ์กิ่งต้องการเขียนโปรแกรมควบคุมคำสั่ง ให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้า กิ่งสามารถทำตามขั้นตอนของหลักการเขียนโปรแกรมได้อย่างไร ให้นักเรียนเขียนอธิบายขั้นตอนการเขียนโปรแกรมทั้ง 4 ขั้นตอนค่ะ ตัวอย่างเช่น ข้อ 1 ทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหา โดยวิเคราะห์ว่าปัญหาคือการสั่งให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้าค่ะ นักเรียนลงมือทำงานได้แล้วค่ะ วิธีการตอบคำถามใบงานกิจกรรม Activity 3.2 หนังสือหน้าที่ 66 จากสถานการณ์กิ่งต้องการเขียนโปรแกรม ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมมี 4 ขั้นตอนคือ 1. ทำความเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหา คำตอบคือ วิเคราะห์คือการสั่งให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้า ข้อ 2 ก็คือขั้นตอนที่ 2 กำหนดแผนในการแก้ปัญหา โดยเขียนผังงานเพื่ออธิบายขั้นตอนการเขียนโปรแกรม 3. ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมตามแผนที่กำหนด เขียนโปรแกรมสั่งให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้า 4. ทดสอบและตรวจสอบความถูกต้อง ทดลองสั่งให้หุ่นยนต์เดินไปข้างหน้า นักเรียนทำงานได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูกฤชพันธ์ก็ฝากภาระชิ้นงานนะคะ ให้นักเรียนทำจำนวน 2 ชิ้นงานก็คือกิจกรรม Activity 3.1 และ 3.2 นักเรียนทำงานให้เสร็จนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ